ทรายเข้ารองเท้านะลูกนะ ทรายเหมือนบ้านน้องเหรอทรายทะเลน่ะ
ยายก็เย
เดี๋ยวทรายเข้ารองเท้านะ ไปไปเลยสไลเดอร์อีกแล้ว ไป
ตรงนี้เลย เนาะ
อันเล็กก็พอลูก อันใหญ่มัน อันเล็กก็พอ นี่เข้าทางนี้ เดินขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปเลย ไม่ต้องกลัวลูก ขึ้นไปเลย เอา <laughs> นึกว่าจะขึ้นข้างบน ลงข้างล่างแต่งั้น
ก็ขึ้นข้างบน
อ่ะขึ้นไปสิลูกระวังหัว เออ
ระวังหัวขูด
เออระวังหัวโขก ถือไว้ เออ เออ มองเท้าตัวเองด้วย อ่ะเอาขึ้นไปดีๆ ขึ้นไปดีๆ โอ้ ไป จะไปสไลเดอร์ใช่ไหม อ่ะ ไป
ไม่สวย
ไม่สวย อ่ะ ไม่สวย อ่ะ เดินดีๆ อ่ะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห เดี๋ยว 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 แป๊บ